ลำดับที่ ห้า จะทำการแสดงอ่าขอเสียงปรบมือให้เพื่อนด้วยค่ะนะคะ ถ้าพร้อมแล้วการแสดงจะเริ่มใน อ่ะเดี๋ยวค่อยล้างอุปกรณ์ต่อนะ ถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง
ในค่ำคืนนี้เรามีโชว์สุดแสนพิเศษมาให้เหล่ามักเกิลทั้งหลายได้รับชม ก่อนอื่นขอเชิญอาจารย์วิชาเข้าสู่โรงเรียนฮอกวอตส์ครับ
ลูมอส
พวกเราคือตัวแท
พวกเราคือตัวแทน
นจากโรงเรียน
จากโรงเรียนฮอกวอตส์ค่ะ
ฮอกวอตส์ค่ะ ได้แก่บ้านเรเวนคลอ สลิธีริน ฮัฟเฟิลพัฟ และกริฟฟินดอร์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชั้นเรียนวิชาคาถา
คาถา
วันนี้พวกเรามีคาถาสุดแสนจะทรงพลังมาโชว์ให้ทุกคนดู แต่ระวังไม่ใช่นักเรียนทุกคนที่จะสามารถทำได้ เพราะพวกเราจำเป็นต้องมีการฝึกซ้อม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 มาก่อนนั่นเอง
คาถาอะไรหรอ
คาถาที่สามารถเปลี่ยนสีของเปลวไฟได้ไงล่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันดีกว่า
แต่เดี๋ยวก่อน ตอนนี้เปลวไฟของเรายังไม่มีพลังเวทมนต์เลย
ไฟธรรมดาไม่อาจตอบรับคาถาของเราได้ มันต้องถูกปลุกพลังขึ้นมาก่อน
ทุกคนพร้อมไหม ช่วยพวกเราร่ายคาถาที
ท่องตามพวกเรานะ Magic Bell Flame
Magic Bell Flame ดังขึ้นอีก
Magic Bell Flame ตอนนี้ไฟของเราพร้อมสำหรับเวทมนต์ของเราแล้ว มาดูกันว่าสีจะเปลี่ยนจริงหรือเปล่า
หูดูสิ ตอนนี้เปลวไฟของเรากลายเป็นสีเขียว เวทมนต์ของพวกเรากำลังทำงานอยู่นั่นเอง และผงวิเศษอันถัดมา คือเกลือจากทะเลสาบด้านหน้าโรงเรียนของเรานั่นเองค่ะ ถ้าเราเทลงไปแล้วจะกลายเป็นสีอะไรนะ ดูหรือเปล่า
ไม่รู้ค่ะ
งั้นมาลองกันเลย
ว้าว เปลี่ยนเป็นสีม่วงด้วย
น่าประหลาดใจจังเลย
คลาสเรียนในวันนี้ได้จบลงไปที่เรียบร้อยแล้ว ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หรือจริงๆ แล้วนี่ไม่ใช่เวทมนต์
หรือนี่จะเป็นวิทยาศา
มีมักเกิลคนไหนอยากออกมาทดลองกับพวกเราหรือเปล่านะ
สตร์ ผมครับ
เลย
คิดว่าสีของเปลวไฟที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้เกิดจากอะไรคะ
เกิดจากนกฟีนิกซ์ครับ
อ่า
งั้นพวกเรามาเริ่มทดลองกันเลยดีกว่าค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ผู้กล้าเทเอทิลแอลกอฮอล์ลงไปในถ้วยค่ะ
โอเคครับ
ขั้นตอนที่สองนะคะนำสำลีใส่ลงไปได้เลยค่ะ
แล้วเราก็จะเริ่มจุดไฟกันเลยนะคะ
อ้าว แล้วอย่างนี้ไฟจะเปลี่ยนสีได้ยังไงล่ะคะเนี่ย
ใช่สารนี้หรือเปล่าคะ สารคอปเปอร์ซัลเฟต
ลองดูเลย คุณ ว้าว เปลวไฟเปลี่ยนเป็นสีเขียวด้วย มันคือ
อ๋อ Flame test ไง
Flame test ไง ก่อนอื่นที่เราจะไปดูหลักการของวิทยาศาสตร์ ขอขอบคุณผู้กล้าที่มาช่วยเราพิสูจน์ในวันนี้ด้วยค่ะ สีของเปลวไฟที่เกิดขึ้นเป็นเพราะธาตุต่างๆที่ใส่ลงไป เช่น คอปเปอร์ซัลเฟตทำให้ไฟเกิดสีเขียวค่ะ หรือว่าจะเป็นโพแทสเซียมไนเตรตที่ทำให้ไฟเกิดสีม่วงนั่นเองค่ะ
เมื่อเรานำธาตุเหล่านี้ไปเผานะคะ พลังงานความร้อนจะไปกระตุ้นอิเล็กตรอนทำให้กระโดดไปยังระดับพลังงานที่สูงขึ้นนั่นเองค่ะ
และเมื่อมันกลับลงมา บ
บููม
ม กลายเป็นสีของเปลวไฟนั่นเองค่ะ ซึ่งปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือคอปเปอร์ซัลเฟตเกิดปฏิกิริยากับออกซิเจนในอากาศทำให้เกิดธาตุใหม่ คือคอปเปอร์ออกไซด์นั่นเองค่ะ
ทุกคนรู้ไหมคะ ว่าการทดสอบ flame test นั้นยังสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้อีกมากมายเลยนะคะ
อะไรบ้างคะ
อย่างเช่นเราสามารถนำไปตรวจสอบสารเคมีใหม่ หรือจะเป็นดอกไม้ไฟ หรือแม้แต่การตรวจสอบก๊าซรั่วก็สามารถทำได้นั่นเองค่ะ
ว้าวว้าวน่าสนใจมากเลยค่ะ
ทุกคนเห็นกันหรือยังคะ ว่าแท้จริงแล้วเวทมนต์ก็คือวิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์คือพลังวิเศษในโลกของมักเกิล
ถึงแม้จะไม่มีไม้กายสิทธิ์แต่เรามีวิทยาศาสตร์
วันนี้ทุกคนก็ได้เรียนรู้เวทมนต์ใหม่กันไปแล้ว ก็อย่าลืมนำกลับไปทดลองกันด้วยนะคะ
และอย่าวางอย่าลืมเรื่องความปลอดภัยกันด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน
สำหรับวันนี้
บาย
บาย นอก
เหลือค่ะเหลือค่ะ
อ่าโอเคค่ะ